สวัสดีครับพี่ทุกคนเนาะทักทายกันอีกครั้งหนึ่งกับวันที่2นะครับ ตุลาคมพ.ศ. 2567นะครับกับตัวเลขพี่เอกชัยนะครับพี่เอกชัยงวดที่ผ่านมาให้ถูกไหมนะครับถูกนะฮะแต่เป็นเลขวิ่งนะครับพี่เอกชัยไม่ได้จับเลขวินให้นะครับเป็นเลขวิ่งนะครับบนล่างนะครับผมแต่พี่ก็พิจารณาเอาว่าจะถูกไหมพี่เอกชัยให้หลัก10มาคือ6กับ5นะครับแต่ว่าเลขมันมาด้วยกันออก5 6 6 5นะครับผมยังไงผมก็ฝากงวดประจำวันที่ 16 ตุลาคม พ.ศ. 2567 ด้วยกับตัวเลขพี่เอกชัยผมว่าแนวทางดีๆจากช่องนี้คงจะมีความ ถือใจพี่แน่นะครับจะได้ผมกับฝากแล้วกันเนาะลองพิจารณาเบิ่งชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ผ่านเอาไปเป็นแนวทางได้กับพี่เอกชัยนะครับงวดประจำวันที่ 16 ตุลาคม พ.ศ. 2567 ผมนำเรื่องราวดีๆมาฝากให้พี่ทุกคนเสมอนะครับแม้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะมีผิดพลาดเพี้ยนบ้างแต่ว่ามันก็มีเข้ามีหลุดอย่างที่ผมเคยบอกซื้อหวยจะให้มันถูกทุกงวดมันเป็นไปไม่ได้แล้วครับ อีกอย่างเมื่อวานเลขมันออกแบบนี้โอกาสคนถูกน้อยแต่ว่าที่บ้านถูกกันเยอะมากนะครับแอดมินก็ถูกพอได้ใช้แต่ว่าถามว่าขาดทุนไหมขาดทุนครับพี่เนาะถึงพี่สาวจะให้เงินมาซื้อก็จริงแต่ว่าลงทุนไปเกือบ 2,000 เนาะกำไรมาแทบจะไม่มีกำไรแล้วขาดทุนไป300กว่าบาทแต่ก็ไม่เป็นไรครับเราก็เริ่มกันใหม่มันตัวเลขมันมีเข้ามีหลุดอยู่แล้วนะครับพี่งวดนี้พี่เอกชัยไม่ได้ให้เลขวิ่งมาพี่เอกชัยให้เลขซื้อเลยนะครับถ้าพี่ชอบพี่ซื้อพี่ตามนะครับงวดประจำวันที่16 ตุลาคม พ.ศ. 2500 นะครับเป็นเลขวิ่งนะครับ10บนเดินดีแล้วก็เลขให้ซื้อ10บนเดินดีนะครับพี่เอกชัยเนาะ16 ตุลาคมนะครับ16 ตุลาคม10บนเดินดีพี่เอกชัยเนาะ10บนนะครับ ได้มาแค่นี้ นะครับคุณไหมากสนิทกับเอาสำเนียงนะครับงวดที่ผ่านมามาดูก่อนว่าเข้าไหมหลายคนอาจจะบอกว่ามีแต่ความบอกเทนอแอดมินก็มันขี่โมเทนอขี่โมก็ทำยังไงได้ก็คนมันชอบโมเนาะโมมีประโยชน์โตดมีประโยชน์กับโมไปยังครับโมได้ไม่ได้ไปว่าใครไม่น่าเกลียดหรอกครับพี่เว้นแต่โมเราไปด่าคนอื่นเขานะครับนี่ไปดูกันนะครับงวดที่ผ่านมาให้ตัวไหนบ้างครับ10บนเดินดีมีตัวไหนครับพี่เอกชัยให้ ดูนะครับผม1ตุลาเดือน10ปี67เด่นบน5 6 7เนี่ย5 6 7นะครับเด่นล่าง1 2หลุดนะครับแต่ว่าบนเข้าครับเข้า5 6ครับ10บนเดินดี5 6 7นะครับ ตัวรองเหมือนกันนะครับ รอตัวใส่นะครับแต่แกให้ตัวเด่นมาถูกนะครับ2ตัวเลยคือ6กับ5นะครับนี่คือข้อมูลมีแน่นอนครับไม่ต้องกลัวว่าผมจะเอาเรื่องมาตัวพี่ทุกคนเนาะงวดนี้จัดไปครับพี่เอกชัย16ตุลาคมพ.ศ. 2567กับเรื่องราวดีทางช่อง YouTube สำลีคนดีมีน้ำใจแคปหน้าจอเก็บไว้นะครับ เด่นบนหลัก10 8 9 0ให้เล่น89 69ให้เล่น86 96นะครับให้เล่น86 96นะครับให้เล่น86 96พิจารณาเอานะครับเด่นบน8 9 0ให้เล่น69ไอ <laughs> ให้เล่น86 96ให้เล่น8696นะครับพี่ให้เล่น8696พิจารณาเอาเบิ่งนะครับยังไงก็ลองพิจารณาดูถ้าพี่ชอบพี่ก็ซื้อเนาะไม่ชอบพี่ก็ผ่านละกันนะครับผมกับผมมียังไงเสียแค่นี้เนาะผมไม่มีอะไรจะ แก้ไขผมมียังสิแก้ตัวนะครับพี่แล้วแต่พี่จะพิจารณาแล้วแต่พี่จะสงสารละกันถ้าชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ ผ่านไปเลยนะครับผมมียังหลายนะครับพิจารณาดูนะครับพี่เอกชัยงวดประจำวันที่16ตุลาคมครับ10บนมี8มี9มี0ให้89แล้วก็96นะครับลองพิจารณาเบิ่งนะครับในสิ่งที่ผมนำมาให้พี่เผื่อพี่ชอบเนาะพี่ชอบพี่ก็ซื้อพี่ไม่ชอบพี่ก็ผ่านละกันผมไม่มียังซีเบาหลายนะครับยังไงก็ฝากละกันนะครับฝากทุกคนเอาไปเป็นแนวทางนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นไม่มีใครรู้หวยจะออกตัวไหนนะครับเลขแฝงเจ้าของช่องเขาจะด่าเอาเอาตรงนี้ดีกว่านะครับผมก็ฝากพี่ๆทุกคนด้วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับสำลีคนดีมีน้ำใจผมอยากจะบอกทุกคนว่ากูรูห้องผมไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมายนะครับแต่ถ้าใครซื้อบางงวดมันก็เข้าตรงน้อยชุดแต่บางงวดมันก็หลุดมันไม่เรื่องปกติครับมันเข้าทุกงวดเป็นไปไม่ได้อย่างงวดที่ผ่านมา6273มันก็เข้าเลขก็น้อยชุดด้วยตัวเน้นก็เข้าตัวเน้นแต่งวดนี้บอกไว้ก่อนนะครับมันเลขเราเลขเด่นมันหลุดนะครับมันเลขเด่นมันหลุดนะครับเราจับมาแล้วมันไม่เข้านะครับพอดีมันเลี่ยง9มันไม่มี5กับ9แล้วมี5จริงครับแต่เราไม่มี9กับ6เลขเลยหลุดนะครับปกติถ้าเรามีมันก็คงไม่น่าจะหลุดนะครับแต่ว่าก็ต้องขอโทษด้วยนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเราเริ่มใหม่ได้นะครับไม่จำเป็นว่าต้องถูกทุกงวดด้วยหรือว่ายังไงอันนี้ลองพิจารณาเอา นะครับผม แล้วก็ ได้ยินข่าวมานะครับว่า พี่อาจารย์โชคชัยจะให้เลขงวดนี้งวดแรกนะครับยังไงก็ลองปักหมุดรออาจารย์โชคชัยดูเผื่อชอบนะครับคนไหนที่ยังติดตามอาจารย์โชคชัยอยู่นะครับหรือว่าอยู่ใน อาจารย์โชคชัยนี่อยู่ในกลุ่มท่านมีกลุ่มของท่านเนาะก็ฝากพี่ทุกคนด้วยเนาะตัวเลขมันก็มีเรื่องมีเป็นธรรมดานะครับจริงๆแล้วหวยพวกเราไม่ได้เป็นอะไรกันนะครับแต่บอกจากพี่สาวสุรินทร์พี่สาวสุรินทร์แกบอกว่าถ้าเกิดรอให้เลขเข้าแล้วแกจะมาปล่อยให้นะครับก็ตามนั้นแหละโทรหาแกแล้วแกก็ยังไม่รับผมนะครับยังไงก็ฝากพี่ทุกคนด้วยนะครับก็แล้วพี่อภิสิทธิ์ด้วยพี่อภิสิทธิ์ก็จะมาให้เต็มเป็นเลขเป็นตัวเลขเต็มที่นะครับพี่อภิสิทธิ์ก็จะเริ่มปล่อยตัวเลขแบบเต็มรูปแบบนะครับจะเป็นรูปไปไว้ง่ายคือ ให้เต็มที่นะครับพี่อภิสิทธิ์แต่ผมบอกไว้ก่อนแนวทางมันก็คือแนวทางนะครับมันก็มีเข้าไม่หลุดทุกคนต้องเข้าใจด้วยนะครับไม่ใช่ว่ามันจะต้องถูกทุกงวดนะครับพี่มันมีผิดมีเข้ามีถูกมีเรื่องปกตินะครับไม่ใช่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะต้องได้ทุกงวดเสมอไปนะครับคนเราขนาดเดินตามทางยังตกหลุมพี่เอ้ยนะครับยางปลายังเหยียบน้ำครับระวังแล้วยังล้มนะครับ เหมือนผมนี่แหละครับใครจะรู้ว่าตัวเองจะขาหักนะครับยังมาขาหักคิดแค่นั้นก็พอง่ายๆนะครับผม ฝากพี่ละกันนะครับผม นะครับอ่ะก็ฝากแล้วกันเนาะพี่เอกชัยนะงวดประจำวันที่16ตุลาคมนะครับบนให้หลัก10 8 9แล้วก็0แคปหน้าจอครับบนให้หลัก10 8 9แล้วก็0นะครับล่างให้6 8แล้วก็96นะครับบนให้หลัก10 8 9แล้วก็90ให้ซื้อครับ8 8696นะครับให้ซื้อ8696 2ชุดนะครับสำหรับบนงวดนี้ของพี่เอกชัยงวดประจำวันที่16ตุลาคมพ.ศ. 2567นะครับผม ชีวิตคนเฮามันบ่แน่บ่นอนนะครับพี่นะครับยังไงผมก็ลองรักษาสุขภาพกันด้วยยังไงก็ขอแสดงความเสียใจกับญาติผู้เสียชีวิตด้วยนะครับเกิดการอุบัติเหตุ รถบัสทัศนศึกษานะครับของจังหวัดอุทัยธานีผมก็จำไม่ได้ว่าโรงเรียนอะไรเนาะก็ขอให้ดวงวิญญาณทุกคนนะครับไปอยู่บนฟ้านะครับเป็นแนวเวลาบนสวรรค์ไม่เป็นครูบาอาจารย์และเรื่องน้องๆหนูๆนะครับถือว่าเป็นโศกนาฏกรรมใหญ่เลยนะก็มีแต่เด็กนะครับเด็กก็ยังไม่รู้อะไรเนาะก็ความสนุกสนานก็มีการจัดทัศนศึกษาเข้ามาเนาะธรรมดานะครับเราไม่ได้โทษใครครับเนาะอันอุบัติเหตุมันเกิดทุกได้ทุกเวลานะครับเราคนเจ้าของรถก็ทำเต็มที่แล้วนะครับเขาก็ว่ารถโอเคแล้วแต่ว่ามันเป็นอย่างนี้เราก็ต้อง ก็ไม่รู้จะโทษใครนะครับก็ถือว่าเป็นเขาใช้ชีวิตบุญวาสนามาถึงแค่นี้แค่นั้นแหละนะครับ บอกคนเฒ่ามันโมโหรู้แต่วันเกิดวันตายไม่มีใครรู้นะครับรู้แค่เพียงวันเกิดเท่านั้นนะครับแต่วันตายนี่ไม่มีใครรู้แน่นอนผมกล้าพูดได้เต็มปากนะครับแม้แต่พระพุทธองค์เท่านั้นท่านจะรู้นะครับนะฮะและอาจจะมีก็ด้วยนะครับเกจิสมัยทุกวันอาจจะมีคนรู้จักก็ด้วยอาจจะรู้วันตายของตัวเองนะครับโอเคครับพี่เอกชัยครับ16ตุลาคมพศ2567ตามสัญญานะครับลงให้แล้วนะครับ10บน890เลขให้ซื้อครับ8696 16ตุลาคมพศ2517กับเลขพี่เอกชัยวันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการใช้ชีวิตครับรักษาสุขภาพใช้ชีวิตดีๆมีความสุขการเดินทางแล้วก็มีความสุขการใช้ชีวิตทุกวันด้วยวันนี้ สวัสดีครับผม